티비 속 연예인 같은 아찔한 몸매도 강남거리에 많은 아슬아슬한
สวัสดีครับพวกเรากลุ่มลำยองห้าสี่ศูนย์หก
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มลำยองห้าสี่ศูนย์หก
โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร
โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร ดิฉันนางสาว Chareerat Klotkla ค่ะ
ผมนายปฏิพัฒน์สุขจิตครับ วันนี้เราสองคนมาถ่ายทำเกี่ยวกับปราสาทบ้านพลวง ซึ่งปราสาทบ้านพลวงตั้งอยู่ที่บ้านพลวง หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่กับลุงดอมนะคะ
สวัสดีครับ
ลุงดอมครับ ปราสาทบ้านพลวงนี้ อยากให้ลุงดอมช่วยเล่าเกี่ยวกับประวัติหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม ปราสาทบ้านพลวงนะครับ เมื่อประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ มีชาวอเมริกา ขออนุญาตต่อรัฐบาลไทย ขุดแต่งรื้อออกและตั้งขึ้นใหม่ครับ ปราสาทบ้านพลวง เนื้อที่บริเวณประมาณสามไร่ยี่สิบสามตารางวา มีคูคูน้ำล้อมรอบตัวตัวปราสาทนะครับ ปราสาทฐานก่อด้วยหินศิลาแลงตัวปราง ก่อด้วยหินทรายและทับหลังหน้าประตูหน้าบันครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกจะมีสระน้ำขนาดใหญ่เรียกว่าบารายหรือสระน้ำขนาดใหญ่นะครับอยู่ด้านทิศตะวันออกฝั่งนู้น ครับปราสาทบ้านพลวงก็สร้างเพื่อเป็นศาสนสถานทำพิธีทางศาสนาฮินดูนะครับ ใน
แล้ว
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณลุงดอมนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเพื่อนๆ และตอนนี้เราก็เข้ามาดูภายในบริเวณปราสาทได้เลยครับ
ปราสาทบ้านพลวง เป็นปราสาทขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่บ้านพลวง หมู่ หนึ่ง ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทบ้านพลวง เป็นปราสาทหลังเดี่ยว ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงขนาดใหญ่ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีประตูทางเข้าอยู่ด้านหน้าเพียงด้านเดียว ส่วนอีกสามด้านทำเป็นประตูแกะสลักหิน เป็นรูปประตูลายไม้ หรือประตูหลอก ตัวปราสาทก่อสร้างด้วยหินทราย ด้านบนเรือนธาตุสร้างด้วยอิฐ ซึ่งพังทลายลงมาจนหมดแล้ว จึงเหลือตัวปราสาทเพียงครึ่งเดียว มีคูน้ำเป็นรูปตัวยูล้อมรอบ ปราสาทหินบ้านพลวงเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นด้วยหินศิลาแลง โดยมีด้านหน้าบันทางทิศตะวันออกอันเป็นด้านหน้าขององค์ปราสาท แกะสลักเข้าไปในตัวเรือนปราสาท อันเป็นเทคนิคที่มีความนิยมกันในพุทธในพุทธศตวรรษที่ สิบหก เพราะหากใช้หินมาทำเป็นหน้าบันแยกออกมา จะต้องเพิ่มฐานและโครงสร้างหินมารองรับอีกจำนวนมาก ซึ่งเงื่อนไขนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับชุมชนที่มีจำนวนประชากรไม่มากนัก ส่วนหน้าบันทางทิศเหนือ ท่าทางจะเป็นช่างแกะสลักคนละคนกับทางทิศตะวันออก รูปสลักจึงกลายมาเป็นเทพเจ้าประจำทิศเหนือแทน ซึ่งก็คือท้าวกุเวรประทับบนคชสีห์ หน้าบันทางทิศใต้เป็นรูปบุคคลในท่านั่ง มหาราชาลีลาสนะ บนหน้าเกียรติมุข ซึ่งตามคติความเชื่อของฮินดูควรจะเป็นพระยมทรงกระบือ และหน้าบันทางทิศตะวันตกเพิ่งเริ่มจะแกะสลักและหยุดไปไม่สลักต่อ ซึ่งตามคตินิยมแล้วน่าจะตั้งใจสลักเป็นรูปพระวรุณทรงหงส์ สำหรับปริศนาภาพแกะสลักบนทับหลังที่ปราสาทบ้านพลวง ก็คือความหมายของความมงคลในพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่จะเติบโตหล่อเลี้ยงผู้คนและชุมชน อันเป็นฐานของบ้านเมืองรายล้อมด้วยแหล่งน้ำป่าไม้และพันธุ์สัตว์นานาชนิดนั่นเองค่ะ ความมั่นใจในความอุดมสมบูรณ์ทั้งในความเชื่อที่อยู่คู่กับความจริง ที่เขาจะได้ใช้ผลผลิตเหล่านั้นเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียและครอบครัวอันเป็นที่รักตลอดไป
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับปราสาทบ้านพลวงเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับสำหรับปราสาทบ้านพลวงเป็นปราสาทที่มีความสวยงาม เป็นปราสาทที่มีความร่มรื่น ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ ผมนายปฏิพัฒน์สุขจิต
ดิฉันนางสาว Chareerat Klotkla
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ ครับ เชิญเข้ามาข้างในนะครับ ซึ่งข้างในนี้ก็คือศิวลึง ซึ่งเป็นที่บูชาของเทพเจ้านะครับ เชิญเข้ามาถ่าย บรรยากาศนะครับ